OC ที่ฉันทำไว้นะคะ ซึ่ง OC เนี้ยเพื่อนเราเป็นคนทำให้ก็คือนางไตรและที่เห็นอยู่ก็คือฉันน่ะเป็นคนออกแบบเอง ซึ่งนางไตรมันไปเพิ่มแบบเอาไปตกแต่งในเกม Gacha Life นะคะ ซึ่งมันก็แบบให้ใส่ข้อมูลอะไรนิดหน่อยเผ่าพันธุ์อะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะฉันคิดชื่อไม่ออก ฉันก็เลยให้มันชื่อว่ายีน่า ใช่ค่ะ ยีน่าตัวละครใน ROV แล้วก็อายุที่จริงอะ OC ฉันอะเป็นเผ่าแวมไพร์นะคะ อายุ 1,000 ปี ใช่ค่ะ 1,000 ปี ซึ่งสภาพก็อีดอกเด็กชิบหายเลย นั่นแหละ แล้วก็แบบส่วนสูงจำไม่ได้นะคะ ส่วนเผ่าเป็นเผ่าแวมไพร์ สูงน่าจะ180กว่าๆมั้งถ้าจำไม่ผิด ซึ่งฉันอ่ะก็เคยเหมือนจะวาด fan art ให้นางไตด้วยนะเป็นรูป OC ของฉัน ซึ่งเอาแบบมาปรับเปลี่ยนให้มันเหมือนคนมากขึ้น ซึ่งทีแรกแรกอ่ะฉันวาดในกระดาษนะคะวาดกระดาษสมุดอะไรรอบแรกอ่ะ แล้วฉันอ่ะก็ลองเอามาทาบแล้วก็วาดในแอปดู เนี่ยใช่ทุกคน ซึ่งที่ฉันทำคลิปนี้ก็คือฉันแค่อยากวาด OC อีกครั้งในแบบที่มันสวยกว่าเดิมอ่ะ ซึ่งฉันคิดถึง OC นี้มาก แต่ว่าตังไตมันไม่ใช้ในการทำคลิปแล้วก็แอบเสียใจอยู่อ่ะ ไปแล้ว